เคยสงสัยกันไหมครับว่าดิมิเทรสกูทำไมเธอกลายเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าสนใจ และเธอคนนี้ก็กลายเป็น signature หลักของภาควิลเลจไปซะอย่างนั้น มีคำถามที่เกิดขึ้นมากมายครับว่าจริงๆแล้วประวัติความเป็นมาของเธอมาจากไหนกันแน่ และอะไรที่ทำให้เธอกระหายเลือดถึงขนาดนี้ เราไปหาคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้กันครับ
Like I'd let you get away. You'll be sliced to ribbons.
ก่อนอื่นเลยกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผม darkset เช่นเคย ผมขอเริ่มเล่าจากประวัติของเธอก่อนนะครับ เธอมีชื่อเต็มว่าอัลซิน่า ดิมิเทรสกูครับ หรือเรียกกันทั่วไปว่าเลดี้ดิมิเทรสกู เธอเป็นขุนนางมนุษย์กลายพันธุ์ของคุณแม่มิรันดาตั้งแต่ 1950 จนถึงการเสียชีวิตในปี 2021 ในช่วงนั้นดิมิเทรสกูยังคงปกครองอาณาเขตของเธออยู่ ในฐานะหนึ่งของเหล่าบอสทั้ง 4 ในระยะเวลา 6 ปี ที่เธอได้เข้ามาข่มเหงชาวบ้าน จากข้อกล่าวหาเรื่องฆาตกรรมหมู่รวมถึงการกินเนื้อคนด้วยนั่นเอง
Games, did you? Let's see how special you are.
Yes, Mother. Yes, Mother.
อัลซิน่า ดิมิเทรสกูเกิดในตระกูลของดิมิเทรสกูครับที่เป็นผู้สูงศักดิ์ในช่วงก่อนสงครามครั้งใหญ่ ถึงแม้ว่าครอบครัวนี้จะสืบสานมาจากเชซาเล่ก็ตามแต่ ผมขออนุญาตเรียกตามสำเนียงอิตาลีนะครับ เชื้อสายนี้มีส่วนร่วมกับหนึ่งในสี่ผู้ก่อตั้งเบเลนกาลิโอ ในช่วงนั้นเธอได้อาศัยอยู่ที่อื่นครับ เป็นไปได้ว่าเธอได้เข้าร่วมการเป็นนักเรียนนายร้อยในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 หลังจากนั้นไม่นานครอบครัวดิมิเทรสกูก็ได้เข้ามายังพื้นที่ของตัวเอง ด้วยความเต็มใจที่จะอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณแม่มิรันดาและต่อมาเธอก็ได้ตั้งรัฐบูชาเทพเจ้าแบ็กกอดและดูเหมือนว่าเธอจะมีแนวโน้มที่จะติดเชื้อราในทันทีเมื่อกลับมาถึงบ้าน ถึงแม้ว่าสารที่เธอได้ถูกมิรันดาได้ทดลองกับเธอนั้น มันยังมีสารปนเปื้อนที่มีประโยชน์ต่อการรักษาโรคต่างๆ ก็ตามแต่ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะรักษาโรคโพไฟเรียที่อยู่ในตัวเธอได้ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกถูกหรือเปล่านะ หรืออาจจะเรียกว่าพอไซเลียก็ได้ครับ รวมถึงโรคโปรจีนิเตอร์ด้วย ที่มันได้อยู่ในพันธุกรรมดิมิเทรสกูมาตั้งแต่เกิดแล้ว เธอทรมานมากกับการทดลองในครั้งนั้นครับ
Oh! To hell with the ceremony! That man will pay for what he's done.
ในตอนที่เธออายุครบ 44 ปีในช่วงก่อนปี 1958 เธอก็ถูกมิรันดาพาเข้าไปในชั้นใต้ดินสุสานของหมู่บ้าน ซึ่งเธอได้ทำการผ่าตัดปรสิตคาดูเข้าไปในร่างกายของเธอ จุดประสงค์ของการทดลองนี้ก็เพื่อการตรวจสอบการมีชีวิต ในฐานะผู้ที่มาสมัครเป็นยอดมนุษย์ เธอได้รอดชีวิตจากการทดลองในครั้งนี้ครับ การทดลองนี้เองก็ได้ทำให้ร่างกายของเธอได้เปลี่ยนไปอย่างมาก โดยการให้ความสามารถในการงอกของกล้ามเนื้อ ที่มันได้เพิ่มความสูงของเธอถึง 290 เซนติเมตรกันเลยทีเดียว และเธอก็ยังมีกรงเล็บที่ซ่อนมันได้ และมีความสามารถที่จะ transform เป็น mutant ได้อีกด้วยที่มีลักษณะคล้ายกับมังกรจำพวกสัตว์ปีก แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือปรสิตที่เธอได้รับเข้าไปนั้น มันได้หยุดกระบวนการชรา และสามารถที่จะรักษารูปลักษณ์ของเธอไว้ได้ ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพที่น่าทึ่งเหล่านี้ แต่ในเรื่องโรคประจำตัวพอร์ไฟเรียของเธอกลับแย่ลงเห็นได้ชัด และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ดิมิเทรสกูต้องการเลือดมนุษย์ตลอดเวลานั่นเองครับ เพื่อที่จะรักษาสุขภาพของเธอสำหรับการวิจัยนี้ของคุณแม่มิรันดาแล้ว เธอจัดว่าเป็นการทดลองที่ล้มเหลวครับ ถึงแม้ว่าดิมิเทสจะไม่ได้เป็น host ธรรมดา แต่มิรันดาก็เห็นประโยชน์อื่นๆสำหรับตัวเธออยู่นะ ด้วยเหตุผลที่ว่าเธอมีเชื้อสายมาจากเชซาเล่นั่นเอง การอ้างสิทธิ์ของเธอต่อปราสาทดิมิเทสกูนั้น จึงได้รับการยอมรับและเธอก็ได้อาศัยอยู่ที่นั่นในฐานะหนึ่งในหลอดทั้ง 4 แต่ในทางกลับกันดิมิเทสจะต้องรักษาความสงบภายในหมู่บ้าน ในขณะที่มิรันดากำลังวิจัยเรื่องคาดูอยู่ดิมิเทสรู้สึกซึ้งใจมากสำหรับของขวัญจากคุณแม่มิรันดาที่เธอคนนั้นได้มอบให้กับเธอ หลังจากที่เธอได้เข้ามาดูแลปราสาทดิมิเทสกูแล้ว เธอก็มีเรื่องที่ต้องมาดูแลอีกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลไร่องุ่นและสืบทอดธุรกิจไวน์ที่ครอบครัวของเธอได้ทิ้งไว้ และประโยชน์นี้เองเธอก็ได้ใช้มันเป็นค่าเลี้ยงดูตัวเองในเวลาต่อมา
Starting to go a little stale.
Then let's devour his man flesh quickly, Mother. I am the one who captured.
ด้วยความที่เธอได้รับสถานะสูงส่งในตระกูลดิมิเทส เธอได้พัฒนามุมมองของสังคมตามวรรณะอย่างสุดโต่ง ด้วยการมองว่าตัวเองเป็นรองแค่คุณแม่เมลันดาเท่านั้น เธอเกลียดหลอดทั้ง 3 ที่อยู่ในบ้านเดียวกันอย่างเห็นได้ชัดครับ โดยเฉพาะคาร์ไฮเซนเบิร์ก เราจะสังเกตได้จากโน้ตที่อยู่ในห้องของเธอที่มีบันทึกส่วนตัววางไว้อยู่ เธอได้เขียนระบายไว้ในนั้นทุกอย่างครับ แต่อย่างไรก็ตามเธอจำเป็นที่จะต้องทำตัวเป็นพันธมิตรกับคนอื่นๆ เพื่อช่วยเหลืองานทุกอย่างที่คุณแม่เมลันดาได้สั่งมา เธอมักที่จะประกาศการจ้างงานคนในหมู่บ้านมาเป็นคนใช้ในปราสาทอยู่บ่อยๆครับ เพื่อที่จะหลอกพวกเขาไปยังคุกใต้ดินของเธอ ในการพาพวกเขามาฆ่าและการทดลองครับ รวมถึงการดูดเลือดเพื่อสุขภาพของเธอ โดยใช้ระยะเวลากว่า 70 ปีแล้ว ที่ดิมิเทสกูกับลูกสาวของเธอได้ดูดเลือดและกินเนื้อคนในหมู่บ้าน คนในหมู่บ้านก็จะปฏิบัติกับพวกเธอเหมือนกับ routine ในการสับเปลี่ยนเข้ามาทำงานที่ปราสาทของเธออยู่เรื่อยๆ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่มีใครได้รอดออกมาเลย มาพูดถึงเรื่องไวน์กันบ้างครับ เลือดของผู้หญิงจะนำเข้าสกัดกับองุ่นเพื่อสร้าง Sanguis Virginis ในภาษาละตินนั่นเองครับ ที่แปลอีกทีว่า Maiden Blood ซึ่งมันจะเป็นไวน์ต้นตำรับของตระกูลดิมิเทสกูสำหรับเหยื่อผู้ชายแล้วเธอจะกินมันง่ายๆแค่นั้นเลยครับ บางคนก็กลายเป็นซอมบี้ไป บางคนก็ถูกแขวนเป็นศพอยู่ชั้นใต้ดินไป จนกระทั่งวันหนึ่งอีธานก็ได้หนีเข้ามายังปราสาทของเธอ ด้วยจุดประสงค์ในการตามหาลูกสาวของเขา เหตุการณ์นี้ก็ได้ทำให้เหล่าลูกๆของเธอทั้ง 3 คนตายไป และเหตุนี้เองอัลซิน่าก็ได้โกรธเคืองอีธานเป็นอย่างมาก อีธานได้ไขปริศนามาเรื่อยๆ จนทำให้เขาได้เข้ามายังโบสถ์ด้วยหวังว่าอีธานจะได้หนีออกมาจากปราสาทได้ ในขณะนั้นอีธานก็ได้พบกับกรีดเล่มหนึ่งที่เรียกว่า Dead Flower และเขาก็ได้ใช้มันแทงเข้าไปในเอวของอัลซิน่าในขณะที่เธอเข้ามาขัดขวางอีธานอยู่ อัลซิน่าทนพิษที่อาบอยู่บนกรีดเล่มนั้นไม่ได้ครับ จึงทำให้เธอกลายเป็น mutant ไป และในที่สุดเธอก็ได้พ่ายแพ้กับอีธาน และเรื่องราวของเธอก็ได้จบลงเพียงเท่านั้นครับ มาดูข้อมูลที่เราได้จากโน้ตกันครับ วันนี้คือวันที่พ่อค้าผู้ร่าเริงแวะเอาหนังสือพิมพ์เก่ามาให้ฉัน ฉันรู้ดีว่ามิรันดาห้ามให้ฉันอ่านข่าวสารจากภายนอก ช่างตื่นตาตื่นใจจริงๆ หนังสือพิมพ์ฉบับล่าสุดมีสิ่งหนึ่งที่ฉันสนใจมันมาก นั่นก็คือบทความเกี่ยวกับบริษัทยาแห่งหนึ่ง ฉันจำมันไม่ได้แล้วล่ะ แต่ตราสัญลักษณ์ของมันดูคุ้นมาก จากข้อความดังกล่าวบอกเราได้ว่าคนในหมู่บ้านนี้ ไม่สามารถที่จะอ่านข่าวสารจากภายนอกได้นั่นเอง มาดูข้อความต่อไปกันครับในวันที่ 5 มกราคมเล็กนิกส่งชายคนหนึ่งกับผู้หญิง 3 คนจากข้อความดังกล่าวเป็นไปได้ว่าเขาคนนี้ได้ส่งชาวบ้านมาทำงานที่ปราสาทครับในวันที่ 28 มกราคมคุณแม่มิรันดาเข้าพบนายหญิงดิมิเทรสกูและต่อมาวันที่ 1 กุมภาพันธ์ท่านดุกหารือเรื่องธุรกิจจากข้อความทั้งหมดนี้เป็นช่วงเวลาที่เกิดขึ้นไม่กี่วันก่อนที่อีธานจะได้เข้ามาปราสาทนั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นโน้ตของชาวบ้านคนหนึ่งที่ได้เข้ามาทำงานที่นี่ในปี 1958 ผมจะสรุปคร่าวๆให้ดังนี้นะครับ คนที่มาทำงานในปราสาทจะเป็นผู้หญิงทั้งหมด และเตือนว่าห้ามใครทำให้ดิมิเทสกูกับเราลูกสาวของเธอต้องโกรธเป็นอันขาด พวกเธอกลัวลมเย็นที่มาจากด้านนอกของปราสาท ถ้าใครที่ถูกส่งไปชั้นใต้ดินแล้วจะไม่มีใครได้รอดกลับมาอีก ตัดถัดมาตอนที่อีธานแอบอยู่ระเบียงห้องของดิมิเทสพอเราได้เข้าไปยังห้องของเธอแล้วจะมีโน้ตหนึ่งที่วางอยู่บนโซฟาครับที่มันได้เขียนว่าคุณแม่มิรันดาให้ทุกคนเป็นคนตัดสินชะตากรรมของพ่อของเด็กแค่นึกถึงตอนที่พบปะกับครอบครัวฉันก็ตัวสั่นแล้วพอมาคิดว่าฉันต้องได้รับการปฏิบัติเหมือนพี่สาวของพวกเลวพวกนั้นโดยเฉพาะไฮเซนเบิร์กไอคนเลวทรามนั่นมันคงรู้จักมารยาทเสียบ้างถ้าทุกคนตบหน้ามันได้และคุณแม่มิรันดาไม่ได้ห้ามฉันไว้ฉันคงหั่นมันเป็นริบบิ้นไปแล้วทำไมกันทำไมแม่ทำกับฉันเหมือนกับพวกมันแม่มอบปราสาทนี้ให้กับฉันลูกสาวที่เชื่อฟังและชีวิตที่นิรันดร์ไม่ใช่เหรอฉันไม่ใช่คนโปรดของคุณแม่เหรอฉันไม่ใช่คนพิเศษหรืออย่างไรฉันอยากได้เครื่องดื่ม ในโน้ตต่อไปเราจะได้จากห้องสมุดครับที่ได้พูดถึงการรักษาเหล่าลูกๆของเธอที่ได้เขียนว่า1วันหลังการรักษาพวกเธอดูเหมือนว่าเกือบจะตายแมลงได้บินออกมาจากปากพี่คนโตปรากฏว่ามันเป็นแมลงธรรมดาเท่านั้นเอง2วันหลังการรักษาร่างของทั้งสามปกคลุมไปด้วยแมลงวันปรากฏว่าแมลงวันพวกนั้นกำลังกินเนื้อพวกเธออยู่เมื่อเปิดหน้าต่างออกแมงวันจำนวนหนึ่งก็ตกลงมาตายบนพื้นดูเหมือนว่าความเย็นจะกำจัดพวกมันได้ฉันรีบปิดหน้าต่างในทันทีเพื่อไม่ให้แมลงเหล่านี้ต้องอ่อนแรงลง4วันหลังของการรักษาร่างทั้ง3คนถูกแมลงกินไปจนหมดแล้วที่เหลือก็เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตรูปร่างมนุษย์ที่แห้งเหี่ยวสีดำมืดมันเพิ่งจะถึงตอนบ่ายและพวกแมลงก็เริ่มเปลี่ยนสีพวกที่อยู่รอบๆใบหน้าสีเริ่มซีดลงและพวกที่อยู่รอบๆริมฝีปากกลายเป็นสีแดงฉานไป6วันหลังการรักษาฝูงแมลงกลายเป็นสภาพร่างมนุษย์อีกครั้งและจ้องมองฉันราวกับเป็นเด็กทารกแรกเกิดฉันสัมผัสได้ถึงสายสัมพันธ์ระหว่างเราสายสัมพันธ์ระหว่างแม่กับเด็กฉันได้ให้ชื่อกับพวกเธอว่าเบลล่าเดเนล่าและแคสซันดานั่นเองครับจากรูปในบันทึกเราจะได้เห็นเธอนอนอยู่กับเตียงพร้อมกับคุณแม่มิรันดาที่ได้ยื่นเชื้อไวรัสคาดูให้กับเธออยู่จากตรงนี้ยังบอกไม่ได้จริงๆครับว่ามิรันดาได้ทดลองกับเธอในการฝังคาดูไว้กับเธอหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นลูกที่อยู่ในท้องดิมิเทรสกูตั้งแต่แรกอยู่แล้วเธอจึงใช้คาดูในการทดลองหลังจากกำเนิดเด็กออกมาถ้าเป็นอย่างนี้แล้วแสดงว่าดิมิเทรสกูจะต้องมีพ่อของเด็กด้วยนะสิแต่สิ่งที่ผมคิดว่าเป็นไปได้ว่าคุณแม่มิรันดาได้ทดลองกับเธอในการฝังคาดูไว้ในท้องและกำเนิดลูกสาวของเธอออกมาครับ จากข้อมูลตรงนี้ยืนยันได้แล้วจริงๆนะครับว่าพวกเขากลัวความเย็นครับตอนที่เราได้จัดการพวกเธอเราจะเห็นว่าผู้เล่นจะต้องพังกำแพงพร้อมกับเปิดม่านหน้าต่างออกเพื่อที่จะให้ลมจากภายนอกเข้าสู่ตัวห้องและผู้เล่นก็จะสามารถจัดการพวกเธอได้ในเวลาถัดมาครับ ในระหว่างที่เราจะต้องเข้าไปเอาหน้ากากทั้ง 4 ในการเปิดประตู เราจะได้เจอบันทึกหนึ่งที่อยู่ใต้หลังคาของปราสาทครับ ที่ได้เขียนคำอธิบายเกี่ยวกับมีดดอกไม้มรณะ ได้ยินว่าปราสาทนี้มีสิ่งที่เรียกว่ามีดแห่งดอกไม้มรณะ ที่ซ่อนอยู่ในที่ไหนสักแห่ง มีดนี้เป็นของเก่าจากยุคกลาง ที่ได้เคลือบส่วนผสมของยาพิษหลายชนิดจากทั่วทั้งทวีป ว่ากันว่ามันถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการสังหารปีศาจและสัตว์ประหลาด ฟังดูน่าสนใจนะ แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนจริงๆ ต่อมาเราจะมาดูโน้ตในช่วงท้ายเกมที่คริสเลฟฟิลเข้ามายังห้องทดลองของมิรันดากันครับ อัลซิน่า ดิมิเทรสกู ความดึงดูดคาดูน่าพึงพอใจที่สุด การทำงานของสมองปกติดี อัตราการฟื้นฟูรวดเร็วมาก ตัวอย่างรักษาแผลภายนอกได้เพียงไม่กี่วินาที และงอกกรงเล็บได้ในทันที และมีขนาดร่างกายที่เพิ่มขึ้น หมายเหตุโรคเลือดตามกรรมพันธุ์ทำให้ตัวอย่างต้องกินเลือดและเนื้อมนุษย์ตลอดเวลา เป็นที่น่าสงสัยว่าถ้าหากการฟื้นฟูไม่สมดุล เธออาจจะกลายพันธุ์อย่างควบคุมไม่ได้ และสุดท้ายครับเป็นภาชนะที่ไม่เหมาะกับเอวา เรามาสรุปกันดีกว่าครับว่าตัวละครตัวนี้เป็นมายังไง ครอบครัวดิมิเทสย้ายเข้ามาในหมู่บ้านนี้ ในช่วงเวลาที่ระบุไม่แน่ชัดจริงๆครับว่าเธอกับครอบครัวเธอมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ ในการย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนี้ แต่เป็นไปได้ว่าเธอได้ฝึกการเป็นนายร้อยหญิงมาก่อน หลังจากเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 และก็ได้ย้ายเข้ามาในปราสาทของตระกูลของเธอเอง พอเธออายุครบ 44 ปี เธอก็ถูกคุณแม่มิรันดาพาเธอเข้าไปยังห้องทดลอง ด้วยความเต็มใจที่อัลซิน่าอยากเข้ามาทดลอง เพื่อหวังว่าเธอจะได้เป็นยอดมนุษย์ แต่การทดลองก็ล้มเหลวครับ เนื่องจากเธอไม่เหมาะกับเชื้ออย่างเอวาที่มิรันดาต้องการ อย่างไรก็ตามเธอก็ยังคงอยู่ปราสาทต่อไป จนกระทั่งเธอได้พบกับอีธาน จากเรื่องราวทั้งหมดเธอก็ได้ตายจากไปในที่สุดครับ สำหรับเนื้อหาของเธอก็หมดลงเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ แล้วพบกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ